สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน นะครับวิชาสังคมศึกษา 6 นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การค้าและการลงทุนระหว่างประเทศนะครับ ในภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ นักเรียนจะเห็น เรือสินค้านี่ใช้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นสินค้านะครับ ไปทางเรือ นะครับ จะวิ่งขนส่งทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้ก็คือการ นะครับ เป็นเครนที่ใช้ยก ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จากรถมาสู่เรือแบบนี้นะครับ สถานที่ที่ใช้ขนถ่ายนี้ก็คือท่าเรือ นะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยเราท่าเรือขนาดใหญ่ที่ใช้ขนส่งก็คือท่าเรือแหลมฉบัง นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ทำไมต้องมีการค้าระหว่างประเทศ ทำไมแต่ละประเทศต้องค้าขายระหว่างกันทำไมไม่ค้าขายแต่ในประเทศตัวเองทำไมประเทศไทย ไม่ค้าขายแต่ในประเทศไทยทำไมต้องมีการซื้อสินค้าจากต่างประเทศทำไมต้องมีการขายสินค้าออกไปต่างประเทศนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแต่ละประเทศมีทรัพยากรเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกัน ประเทศเรามีน้ำมันเพียงพอไหม มีไม่เพียงพอนะครับทำให้เราต้องซื้อน้ำมัน นะครับ ประเทศทางยุโรปประเทศทาง สหรัฐอเมริกา มีข้าวปลูกข้าวไว้เพียงพอไหม เขาก็ไม่มีการปลูกข้าวเขาก็ต้องซื้อข้าวจากเราเห็นไหมครับมีเป็นการแลกเปลี่ยนทรัพยากรกัน เกิดการค้าขายระหว่างกัน นะครับ ทีนี้ นะครับ การ ซื้อสินค้าเข้ามาในประเทศสมมติ ประเทศไทยซื้อน้ำมัน เข้ามานะครับ ซื้อจากต่างประเทศเข้ามานะครับ จากกลุ่มโอเปก กลุ่มประเทศที่ผลิตน้ำมันนะครับ ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกในกลุ่มโอเปก นะครับ ซื้อ iPhone เข้ามาจากต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกา อันนี้เขาเรียกว่าการนำเข้าคือนำเข้ามาในประเทศเรา นะครับ ทีนี้ ถ้าเราขายสินค้า นะครับ เราขายยางพาราไปประเทศจีน เราขายข้าวไปสหรัฐอเมริกา นะครับ เราเรียกว่าการส่งออก ส่งสินค้าเราออกไป นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละปีเรา ได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ เราขายสินค้าเนี่ย เราขายกับเราซื้อเข้ามาเนี่ย เราได้กำไรหรือขาดทุน สมมุติว่าเราขายสินค้าไป นะครับ ในแต่หนึ่งปีนะ ในหนึ่งปีเราขายสินค้า เราส่งออกสินค้าออกไปมากกว่า จำนวนเงินที่เราซื้อสินค้าเข้ามา แสดงว่า เราได้กำไรเราเรียกว่า เกินดุลนะครับ ดุลการค้าเกินดุล คือเราได้กำไร กลับกันนะครับ ถ้าเราส่งออกน้อยกว่านำเข้า เราขายสินค้าไปได้น้อยกว่าที่เราซื้อสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา เราเรียกว่าขาดดุล ขาดทุนนั่นแหละ ขาดดุลการค้า หรือว่าถ้าเท่ากันส่งออกกับนำเข้าเท่ากันเขาเรียกว่าเท่าดุล แต่ว่าโอกาสเกิดได้น้อยมากนะครับ เท่าดุล เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เศรษฐกิจดีเราต้องส่งออกให้มากกว่านำเข้า ก็คือเราต้องการดุลการค้าที่เกินดุลใช่ไหมครับเราไม่อยากขาดดุลหรือขาดทุนนะครับ โอเค สินค้าส่งออกของไทยนะครับเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะ เราจะเข้าใจว่าเป็นสินค้าเกษตรนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ สินค้าส่งออกที่สำคัญเป็นสินค้าอุตสาหกรรมลงมาเกษตรนะครับ เราส่งออกไปไหนมากที่สุดจีนสหรัฐญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้เราส่งออกอะไรเป็นสำคัญ รถยนต์และส่วนประกอบนะครับเรามีโรงงานผลิตรถยนต์นะครับ หลายยี่ห้อหลายบริษัทเลยในประเทศไทยนะครับ เราส่งออกรถยนต์เป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์และชิ้นส่วนอัญมณีด้วยยางนะครับ เม็ดพลาสติกนะครับ แต่ก่อนเราเข้าใจว่าเราส่งออกข้าวใช่ไหมครับ ถ้ารวมแต่ข้าวเนี่ย ถ้านับแต่ประเทศที่ส่งออกข้าวไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ทั้งประเทศไทยเนี่ยสินค้าส่งออกที่สำคัญที่ส่งออกมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือรถยนต์ อันดับ2คอมพิวเตอร์ อันดับ3อัญมณีนะครับ พวกเพชรพลอยอะไรต่างๆนะครับ การนำเข้าเหรอครับ เรานำเข้าอะไรนะครับ เรานำเข้าจากจีนญี่ปุ่นสหรัฐนะครับ เรานำเข้าอะไรบ้าง น้ำมันดิบครับ เราใช้น้ำมันทุกวัน เป็นสินค้าสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งประเทศไทยของเราก็ผลิตได้แต่ไม่เพียงพอนะครับ เราต้องนำเข้ามาเครื่องจักรกลเราต้องนำเข้าเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรไฟฟ้าและส่วนประกอบเคมีภัณฑ์ พวกยาพวกปุ๋ยอะไรต่างๆนะ ปุ๋ยเรานำเข้านะครับ โอเคครับ ทีนี้ทำยังไงเราจะไม่ขาดทุนนะครับ เราจะไม่ขาดดุลการค้า เราจะได้เกินดุลใช่ไหมเราอยากส่งออกมากกว่านำเข้าใช่ไหมครับ มาดูนะครับ เราต้องกีดกันการค้าครับ ทีนี้เราต้องกีดกันเขากีดกันอะไร กีดกันสินค้าจากต่างประเทศนะครับ ไม่ให้เข้ามาในประเทศเรามากเกินไปนะครับ เช่นสินค้าจากประเทศจีนมีราคาถูกทำไมครับ ถูกแล้วมีคุณภาพไหมไม่ แต่พอเข้ามาแล้วมันขายดีเพราะมันราคาถูกทำให้คนที่ผลิตในประเทศไทยเราเนี่ยขายสินค้าไม่ได้ สู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกีดกันสินค้าจากต่างประเทศไม่ให้เข้ามานี่ไหมครับ เราต้องสร้างกำแพงไว้นี่ เราต้องสร้างกำแพงกันสินค้าจากต่างประเทศไว้ เพราะฉะนั้น นะครับ เราจะใช้มาตรการอะไรทีเนี้ยในการกีดกันไม่ให้สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยนะครับ เรามี2มาตรการนะครับ มาตรการแรก โดยใช้ภาษีศุลกากรคำว่าภาษีคืออะไรครับ คือ รายได้ที่รัฐจัดเก็บจากประชาชนใช่ไหมที่รายได้ของรัฐที่จัดเก็บใช่ไหมแต่ว่าภาษีศุลกากรคือจัดเก็บจากสินค้าที่มาจากต่างประเทศ หรือว่าจะส่งออกไปต้องเสียภาษีศุลกากร สมมุติเราจะขายข้าวไปต่างประเทศ เราต้องเสียภาษีศุลกากร ภาษีขาออก ภาษีขาเข้าก็เหมือนกัน ใครจะนำสินค้าเข้ามาขายในประเทศต้องเสียภาษีเหมือนกันเขาเรียกว่าภาษีศุลกากรนะครับ ภาษีศุลกากรถ้าเราอยากกีดกัน ถ้าเราอยากกีดกันนะครับ ถ้าเราอยากกีดกันสินค้าจากต่างประเทศ เราจะเก็บภาษีจากผู้ที่นำสินค้าเข้ามาขายในประเทศยังไงนะครับเรียนคิดว่ายังไงครับ เราจะลดภาษีหรือเพิ่มภาษีนะครับ เราต้องเพิ่มภาษีใช่ไหมครับนะครับเนี่ยนะครับ เราต้องเพิ่มภาษีนะครับนี่นะครับ ถ้าเราจะใช้มาตรการด้านภาษีศุลกากร สมมุตินะครับ ผลไม้ในจีนเนี่ยมันถูกใช่ไหมผลไม้จีนเนี่ยถูกนะครับ เขาจะเอามาขายในประเทศไทยเราเนี่ยจะทำให้ผลไม้ในไทยเนี่ยขายไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเราต้องเก็บภาษีเขาจากประเทศจีนเนี่ยจะเข้ามาประเทศเราใช่ไหมจะผ่านแดนมา เราต้องเก็บภาษีเขาในอัตราที่สูงนะครับทำให้พอเขาเข้ามาขายในประเทศเราแล้วสินค้าของเขาก็ราคาก็จะสูงขึ้นด้วยทีนี้ทำให้ผู้ผลิตในประเทศของเราก็สามารถแข่งขันกับเขาได้นะครับ มาตรการอื่นล่ะ ที่เราจะกีดกันเขาโดยไม่ถ้าเราไม่ใช้ภาษีล่ะ ถ้าเราไม่ใช้ภาษีศุลกากรนะครับ เราจะทำยังไง อย่างเช่นการจำกัดปริมาณนะครับ อย่างเช่นกระเทียมของจีนเนี่ยเห็นไหมครับลูกใหญ่ๆนะครับ เอามาขายกระเทียมไทยเราก็สู้เขาไม่ได้ เราอาจจะจำกัดปริมาณ เช่นกำจัดโควต้านะครับนะประเทศจีนจะเอากระเทียมเข้ามาขายในประเทศไทย เราให้แค่ 1,000 ตันเท่านั้นมากกว่านั้นไม่ได้นี่เป็นต้นนะครับ หรือว่าการควบคุมราคาห้ามขายต่ำกว่าราคาที่กำหนดเป็นต้นนะครับ อันนี้คือถ้าเราไม่ใช้ภาษีศุลกากรนะครับ อย่างเช่นไอ้ภาษีเนี่ย มาตรการทางภาษีนักเรียนจะเห็นได้อย่างง่ายเลยก็คืออย่างพวกรถยนต์ที่นำเข้านะครับทำไมรถยนต์พวกซูเปอร์คาร์อะไรต่างๆมันแพง BMW Benz พวกนี้ Ferrari Lamborghini ทำไมมันแพง เพราะว่าเขาเก็บภาษี 200% เลยนะครับ เก็บภาษี 2 เท่าของราคารถ สมมติรถราคา 5 ล้าน 2 เท่าก็คือรวมไปแล้วก็คือ 10 ล้านแล้วอย่างเงี้ยนะครับทำไมต้องเก็บภาษีรถยนต์แพง รถยนต์จากต่างประเทศแพง เพราะว่าเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศไทยนะครับ ถ้าเราปล่อยให้พวก Ferrari Lamborghini มาขายในภาษีที่น้อย เก็บภาษีน้อย ผู้ผลิตในประเทศเรานะครับ Toyota Honda อะไรก็สู้เขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ผลิตในประเทศนะครับโอเค ทีนี้การลงทุนในต่างประเทศมี 2 แบบคือการลงทุนทางตรงก็คือไปตั้งโรงงานเลย เหมือนกับ Honda Toyota อะไรพวกนี้เข้ามาสร้างโรงงานผลิตในประเทศไทยเนี่ยคือการลงทุนทางตรง อีกอย่างหนึ่งคือการลงทุนทางอ้อม คือการไปซื้อหุ้นนะครับ ไม่ได้ไปสร้างโรงงานนะ แต่ไปซื้อหุ้นของกิจการต่างๆในต่างประเทศนะครับ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศ เช่นกองทุนการเงินระหว่างประเทศคือ IMF อันนี้ก็จะเป็นการให้เงินช่วยเหลือหรือว่าให้เงินกู้แก่สมาชิก แต่ก่อนประเทศไทยก็เคยเป็นหนี้ของ IMF นะครับ ซึ่งเราได้ใช้หนี้เขาไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่อยากเป็นอีกนะครับ แต่ว่าก็มีการเป็นหนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ประเทศไทยเราจะดีที่สุดก็คือไม่เป็นหนี้นะครับ สรุปก็คือการค้าระหว่างประเทศ การค้าขายระหว่างแต่ละประเทศนะครับ เราอยากจะได้กำไรใช่ไหมก็คือเกินดุลใช่ไหมก็คือส่งออกมากกว่านำเข้านะครับ เราไม่อยากจะขาดดุลหรือขาดทุนนะครับ โอเคนะครับโอเคครับ พบกันใหม่นะครับในหัวข้อต่อไปนะครับ สวัสดีครับ